พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นคู่พระบารมีของแผ่นดินไทย พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยตรากตรำพระวรกายเพื่อความสุขความเจริญของพสกนิกรชาวไทย ตั้งแต่พื้นที่แห่งล้านนาไทยณวัดพระธาตุดอยสุเทพ ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เพื่อทรงเยี่ยมเยียนพสกนิกรชาวไทยแม้ในถิ่นทุรกันดารด้วยความยากลำบากตั้งแต่เรายังไม่เกิด ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขปวงประชาราษฎร์โดยน้ำพระราชฤทัยที่ทรงมีเมตตา นานาอารยประเทศต่างพากันเทิดพระเกียรติพระองค์ถึงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศตราบจนกระทั่งพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ห่างไกลความเจริญและทิศทางการพัฒนาจึงปรากฏให้เห็นเด่นชัด และประชาชนชาวไทยก็มีความรักสมัครสมานสามัคคีที่ชาติต่างๆพากันชื่นชมโสมนัส ความแบ่งแยกทางสังคมจะเกิดขึ้นจากอะไรก็ตามแต่ อันมีที่มาจากทัศนคติทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป โดยลืมความเป็นชนชาติเดียวกันอันไม่สมควรเกิดขึ้นกับเราคนไทยทุกวันนี้ ดังนั้นเราจึงต้องร่วมกันเสริมร่วมกันสร้างความรู้รักสามัคคีให้เกิดขึ้น เราคนไทยทุกคนรักกันมากในอดีตรักกันจนกระทั่งเป็นที่กล่าวขานไปทั่วถึงอัตลักษณ์ของคนไทยที่เปี่ยมไปด้วยไมตรีจิตยิ้มสยามความอ่อนน้อมถ่อมตนที่ถือเป็นสุภาพชนแบบอย่าง ลูกหลานเยาวชนในวันนี้จึงต่างล้วนเป็นความหวังของครอบครัวและประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่คนหนึ่งกล่าวว่าครอบครัวเป็นเกษตรกรอยู่บนเขาบนดอยที่ไกลจากตัวจังหวัด และเห็นภูมิลำเนาตั้งแต่ยังเป็นพื้นที่ปลูกพืชเสพติดที่สร้างปัญหาให้แก่ชุมชนและจังหวัด กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่ใครต่อใครห่วงใยแต่ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมและพระราชทานแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกพืชผักการบริหารการใช้จ่ายของครอบครัวตามแนวพระราชดำริและโครงการหลวงที่ได้ฟื้นฟูพื้นที่ จากมีปัญหามากมาย กลับกลายเป็นพื้นที่เพาะปลูกทางการเกษตร เป็นไร่ส้ม ไร่สตรอเบอรี่ พืชผักผลไม้ เป็นรายได้สู่ครอบครัวและชุมชน แก้ไขปัญหาการปลูกกัญชาปลูกฝิ่นให้หมดไปโดยสิ้นเชิง คุณยายชาวไทยมุสลิมที่จังหวัดนราธิวาสได้ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จทั้งสองพระองค์ด้วยความปลื้มอกปลื้มใจในทุกครั้งเมื่อเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศน์ คุณยายกล่าวว่าทางราชการไม่เคยต้องมาบอกให้ผู้คนไปรอเฝ้ารับเสด็จในจำนวนเท่าโน้นเท่านี้ แต่เราชาวไทยมุสลิมทุกคนต่างพร้อมใจกันมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วยความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ ได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดถวายพระพรให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ประทับเป็นร่มโพร่มไทรของปวงชนชาวไทยตราบชั่วกาลนาน ในชีวิตหนึ่งนี้ เราปวงชนชาวไทยทุกคนมีความซาบซึ้งใจ ตระหนักในความเป็นชาติที่บรรพชนในทุกยุคทุกสมัย ตลอดระยะเวลาอันยาวนานได้สั่งสมคุณงามความดีที่เป็นจิตวิญญาณของประชาชนชาวไทยทุกผู้ทุกฝ่าย ที่จะตั้งมั่นดำรงรักษาประเทศชาติให้มีความเจริญรุ่งเรือง เราจับมือกัน รักกัน เสริมสร้างความรู้รักสามัคคี นำพาประเทศไทยสู่ความร่มเย็นเป็นสุขที่ยั่งยืน สืบไป